เมื่อวานนี้ก็เผยแพร่ ในโลกโซเชียลเหมือนกัน ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่ดูแล้วโอ้โหวันนี้ ไปกัน go big เลย
ครับ
วันนี้ไปกันใหญ่เลยนะครับ
<laughs>
ภาพที่ว่านี่ก็เป็นภาพที่แรกเห็นภาพเนี่ยตอนที่เป็นข่าวออกนะครับก็ยังไม่ได้ระบุว่าช่วงปีไหนคนก็ไปคิดว่าเพิ่งถ่ายแต่ดู ในรูปภาพนะครับบุคคลสำคัญในนั้นก็มีนายกรัฐมนตรี คุณอนุทินนะครับที่ยืนอยู่ขวาสุดแล้วอีกท่านหนึ่งก็คือบิ๊กแดง
ครับ อ่า
พลเอกอภิรักษ์คงสมพงษ์
ตรงกลางเลย
หน้าตาเนี่ยครับแหมยังอ่อนเยาว์ยังอ่อนวัย
ครับ
ไปไปมามาก็ยืนยันครับว่าภาพนี้เป็นภาพปี57นะครับ คุณอนุทินยืนขวามือนะครับแล้วก็ คุณอภิรักษ์ อดีตผู้บัญชาการฐานบกอดีตผบ.พลหนึ่งก้าวมือโอบไหล่
ฝรั่งคนหนึ่ง
คือถ่ายภาพเอามือโอบไหล่นี่ มันต้องไม่ธรรมดานะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่สนิทนี่มันโอบไหล่อย่างนั้นไม่ได้นะครับแต่ว่าก็มีการชี้แจงจากทั้ง นายกอนุทินนะครับแล้วก็ในส่วนของบิ๊กแดง
ครับ
พลเอกอภิรักษ์คงสมพงษ์บิ๊กแดงท่านก็บอกว่าเพิ่งรู้จักกันนะครับเป็นการแนะนำของเพื่อน แล้วก็เป็นภาพถ่ายตอนที่สมัยเรียนปปอ.แล้วก็ยังมีภาพอีกภาพหนึ่งที่เบนสมิธนะครับเบนสมิธที่3จากซ้ายครับ เบนสมิธนี่ชื่อจริงก็คือเบนจามินมาเวอร์เบอร์เกอร์ครับ เป็นนักธุรกิจแอฟริกาใต้ connection นี่ในกัมพูชานี่โอ้โหระดับ เทพครับก็คือเป็นที่ปรึกษาของทาง สมเด็จฮุนเซนด้วยนะครับประธานสวอดีตนายกรัฐมนตรีก็คงต้องรู้จักฮุนเซนมายาวนานเบนสมิธเองก็สนิทสนม กับนักธุรกิจในกัมพูชาอีก2คนครับก็คือทั้ง ก๊กอานนะครับแล้วก็ยิมเลียก ก็เป็น2นักธุรกิจที่ทั้งสองคนก็ใกล้ชิดกับทางฮุนเซนเช่นกันนะครับในขณะที่นายกอนุทินเนี่ยก็มีการชี้แจงในภาพที่เห็นก็บอกว่าเนี่ยเป็นการแนะนำให้รู้จักกันเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อน
ครับ
ย้ำเลยนะเพื่อนของเพื่อนนะ
อ่า อ่า
แล้วก็ของเพื่อน หลายทอดนะครับก็ไม่ได้มีความสนิทสนมอะไรกันแล้วก็ไม่ได้มีการทำธุรกิจร่วมกันอะไรแต่ว่าพอมันเป็นภาพที่เอามาเปิดนะครับโดยสื่อใหญ่อย่างผู้จัดการเนี่ยครับเปิดมาก่อนเลย พอเห็นภาพนี้ปุ๊บก็โอ้โห วิพากษ์วิจารณ์กันครับเพราะว่าคุณอนุทิน ตอนถ่ายรูปตอนนั้นปี57ตอนนั้นนี่คุณบุญยอดช่วงนั้นถ้ายังไม่ยึดอำนาจอยู่ในรัฐบาลของคุณ
ฮะ
ยิ่งลักษณ์
ครับ อ่าใช่ครับ
นะครับปี
อ่า ตอนยึดอำนาจคือพฤษภาคม57ถูกไหมครับ
เข้าใจว่าภาพนี้นะครับที่บอกว่าพฤษภาคม57เนี่ย
อ่า ครับ
เข้าใจว่าน่าจะก่อนการยึดอำนาจซึ่งช่วงนั้นนี่บิ๊กแดงนะครับ เป็นผบ.พลหนึ่งครับ
ครับ
คุมกำลังทหารในส่วนของกรมฐานราบที่1และกรมฐานราบที่11ที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ซึ่ง มาดำรงตำแหน่งผบ.พลหนึ่งครับก็จากการขยับของ บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งตอนนั้นเป็นผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็วางบิ๊กแดงเนี่ยครับ ในตำแหน่งผู้บัญชาการของพลที่หนึ่งรักษาพระองค์เพราะว่าก็เตรียมการไว้สำหรับ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการยึดอำนาจที่เกิดขึ้นในเดือน พฤษภาคม
ครับ
อันนี้ก็เป็นภาพก็ดูนะครับบิ๊กแดงนี่ยัง หน้าตายังละอ่อนมาก
<laughs> ครับ
เพราะปี 57 นะครับ แล้วก็เป็นผบ.พลหนึ่งหลังจากยึดอำนาจแล้วก็ขยับขึ้นไปเป็นรองแม่ทัพภาคหนึ่งเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งนะครับแล้วก็มาเป็นผู้บัญชาการทหารบก แต่ภาพนี้ก็ มี นักวิชาการนะครับก็มาสื่อสารแล้วก็บอกให้เห็นว่าเนี่ยมันก็เป็นภาพ ในงานสังคมจะเอามาเป็นสาระไม่ได้แต่ประเด็นก็คือต้องการโยงให้เห็นครับว่านายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเบนสมิธมายาวนาน ก็เลยเป็นข้อสังเกตว่า รัฐบาลนี้ กล้ากลัวกลัวไม่กล้าดำเนินการปราบปรามอย่างจริงจังอะไรเนี่ยครับ ก็เลยเป็นที่มาที่เมื่อวานนี้นายกอนุทินนี่ ก็พูดผมฟังแล้วทีแรกผมก็ไม่เก็ตนะครับ คือนายกอนุทินก็บอกต้องการสื่อสารก็นักข่าวถามนะครับว่าเนี่ยรัฐบาลไม่ได้ดำเนินการจริงจังกังวลอะไรยังไงไหมเดี๋ยวมีเสียงนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับ
ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าภาพมันถ่ายเมื่อไหร่ใช่ไหม แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อวานที่ผมไปแถลงข่าวนักข่าวก็ถาม ว่า ใครมีเส้นใครมีสายที่ผมบอกโดนใครก็คนนั้นก็ตามกฎหมายหมดทุกอย่างจบแค่นี้แหละ
ส่วนตัวท่านนายกรู้จักไหมครับ
รู้จักแต่ไม่สนิท
รู้จักกันมากี่ปีแล้วอะคะ
รู้จักยังไง
ปีนั้นปีอะไรก็นั่นแหละคือได้เจอเขาครั้งแรกใช่
ครั้งแรกเขามาแนะนำตัวยังไง
แล้วก็ไป
ท่านนายก
มองว่าเป็นเกมทางการเมืองไหมครับปล่อยภาพช่วงนี้
มันก็แล้วแต่คิดอ่ะแต่ว่าผม โดยปกติผมไม่ได้ติดต่อผมไม่ได้มีธุรกิจไม่ได้มีธุรกรรมอะไรด้วยมันก็แค่นั้นเอง
มองว่าจุดประสงค์เขาที่ต้องการ
แล้ว จำไม่ได้เหรอว่า ทำไมเขาถึงไม่ได้สัญชาติไทยสักทีอ่ะ
มันเป็นเกมการเมืองที่ทำให้ดูดึงให้ลงเหวไปหมดเลย
ไหนนะ
มันมีการเกมการเมืองที่พยายามดึงเหมือนนายกอะไรกันกู้ภาพ
ก็เราก็ต้อง
ดึงให้มันแบบ
เราก็ต้อง คิดวิเคราะห์ นะ แล้วก็แยกเรื่องให้ถูก
พอรู้ป่ะครับว่าใครเป็นคน ปล่อย
รู้หมดแหละนักข่าวก็รู้
จะมีการออกหมายจับคุณเบนสมิธไหมคะท่านนายกตำรวจรายงานมาไหมคะว่าจะมีการออกหมายจับไหมคะ
ถึงใครก็โดนคนนั้น เราต้องไปดูเรื่องเสื้อระวังไอ้ฝน
ท่านนายกครับเหมือนว่าฝ่ายค้านก็ใช้
เรื่องออกหมายจับไม่หมายจับต้องไปถามทางตำรวจแต่ว่า ในทางกฎหมาย ในทางการสืบสวนสอบสวน
ไปดูเส้นเงิน
ถึงใครก็โดนคนนั้นเส้นเงินถึงใครอะไรเกี่ยวผมถึงบอกไงว่า อะไรนะปิดชื่อถือพฤติกรรมไง
ตอนนั้นคุณเบนเขามาบอกไหมคะว่าเขาจะทำธุรกิจอะไรหรือว่ามาทำอะไรยังไงบ้าง
ผมคุยกับเขาก็คุย เขาเรียกอะไร เป็นคนที่อยู่ในคนที่เป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนก็รู้จักกัน ถามว่ารู้จักไหมรู้จัก ใช่ไหม
แต่ว่าคือแค่วันนั้นวันเดียวเลยใช่ไหมคะไม่ได้มีการติดต่ออะไรกันหลังจากนั้นแล้วใช่ไหมคะ
เจอกันตามงานก็ทักทาย
เจอกันกี่ครั้งนะคะตัวนายกเอง
เยอะเหรอคะ
ถามอะไรขนาดนั้น
ท่านนายกหมายความว่าเขาก็รู้จักคนในบ้านเมืองของเราดีใช่ไหมท่านนายก ตัวของคุณเบนสมิธเองเขาก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราด้วย
ทุกคนก็เห็นรูปแล้ว
นี่ว่า เป็นเหตุผลที่นายกไม่กล้าปราบเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ทำไมจะมาเอาเป็นเรื่องอะไร กับรูปที่ถ่ายไป10
เขามองว่าท่านนายกอาจจะแบบไม่กล้าแตะไม่กล้าแตะ
ไม่กล้าแตะโอ้ You know me little go รู้ก่อนไหมว่าอะไร ไม่รู้ว่า You know me little go คุณรู้จักผมน้อยไป
ว่าพูดเองเฉลยเองถ้าไม่เฉลยนี่ผมว่าคนฟังงงแน่นอน
ครับ
เพราะว่าต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาต้องรู้ความหมายด้วยนะแต่ว่าก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินในความหมายนี้นะครับว่า you know me a little go รู้จักแล้วนายกพูดเสร็จถ้าเดินไปผมว่านักข่าวงงแน่นอน ก็เลยถามนักข่าวว่าคุณรู้ไหมแปลว่าอะไรนักข่าวบอกไม่รู้ คุณรู้จักผมน้อยไป a little go a little a little นี่ก็เป็น adjective นะครับ go เนี่ยเป็น verb แต่คำว่า little go เนี่ยมันรวมกันเป็นคำนาม เป็นคำแสลงก็คือภาษาอังกฤษสไตล์คนไทยเนี่ยครับไปคุยกับฝรั่งนี่ไม่รู้เรื่องแน่นอนว่า you know me a little go คุณน่ะรู้จัก ฉันเนี่ยน้อยไปเพราะนักข่าวไปถามว่าเนี่ยทำให้ไม่กล้าดำเนินการมาตรการปราบปรามจริงจังอะไรประมาณนี้นะครับ บอกเฮ้ยคุณรู้จักผมน้อยไปนะ ดีไม่ถามว่ามันถามไม่ได้ไงแต่ว่าอีกสำนวนหนึ่งที่เราได้ยินตลอดนะครับ คุณรู้ไหมว่า กูลูกใครอะผมลูกใครอะ
อ่า
ใครพ่อกูอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ ยังมี สำนวนอะไรอีกไหมมี
อ๋อระดับนายกใช่ไหมฮะ
ระดับนายก
นี่ต้องพูดถึงคุณอุ๊งอิ๊งเลยนะครับคุณแพทองธารเลยที่ไปให้สัมภาษณ์ในสื่อออนไลน์นะแล้วก็พูดไทยภาษาอังกฤษเนี่ยผสมกันไปหมดนะเช่นคำว่า the สว said that we cannot set this รัฐบาล anyway
โอ้โห
นี่อ่านตามคำเลยนะครับ my dad will โกง we get 300 something
แต่ว่าคนฟังผมว่าน่าจะฟังผิด คือ my dad เนี่ยต้อง my dad was โกง ไปวิวโกงนี่ไม่ได้ เพราะว่ามัน
แต่ผมว่าเขาถอดถูกนะ
เพราะถูกกล่าวหามาแล้ว คือต้องฟังภาษาอังกฤษไงครับ พอฟังแล้วเนี่ยเราก็จะ
to go to the รัฐบาล anyway
นี่ใช่
the terrible แย่มาก สนุกอีกเยอะ
อันนี้ก็เป็น
ไม่อันนี้คืออารมณ์ขันเนี่ยอารมณ์ขันที่ว่าก็เนี่ย
ใช่
you know me a little
ก็เนี่ยพอนายกมาบอก you know me a little go คุณบุญยอดนี่ก็แบบทันทีเลยบอกเอ้ยมันมีนี่อดีตนายกเนี่ยก็พูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดอังกฤษปนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าภาษาอังกฤษของนายกอนุทินนี่ เจ๋งกว่า คุณอุ๊งอิ๊งกว่านะครับแต่ว่านี่ก็คือบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากที่คลิปภาพอันนี้ก็ว่อนนะครับผมก็เลยไปไล่นะครับเพราะว่ามันมีนักธุรกิจว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันโยงตรงนี้ครับมันมาจากช่วงปลายเดือนที่แล้วมึงที่ทางพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหม คุณอภิสิทธิ์ แล้วก็คุณกรณ์ไปยื่น
หลักฐาน2 อาทิตย์ที่แล้ว2 อาทิตย์
2 อาทิตย์แล้วนะพอไปยื่นนะครับแล้วก็มองว่ามันมี นักการเมืองบางส่วนที่ไปเกี่ยวข้องก็เนี่ยครับเกี่ยวกับเบนสมิธนะครับ แล้วก็มีเดี๋ยวไปดูครับ4 ท่านนะครับที่เป็นนักธุรกิจในกัมพูชาแล้วก็เป็นนักธุรกิจจีนนะครับ คือทางเฉินจื้อนะครับ4 คนก็จะมีเบนสมิธหรือเบนจามินมาเวอร์บอยเออร์นะครับแล้วก็มีก๊กอาน มีเฉินจื้อ แล้วก็ยิมเลียกนะครับ นี่ครับ ก๊กอานกับยิมเลียกเนี่ย เป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นคนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับฮุนเซนนะครับก๊กอานนี่ถือว่าเป็นเจ้าพ่อ ที่ปล่อยเป็ดเลยนะครับ นอกจากนี้แน่นอนครับถ้าเป็นเจ้าพ่อปล่อยเป็ดเนี่ยต้องรู้จักทหารไทยนี่มากมายนะครับก็มีข้อครหาเรื่องหาผลประโยชน์อะไรในอดีตช่วงที่ผ่านมายิมเลียกเองนี่เป็นลูกของอดีตรองนายกกัมพูชาครับ แล้วก็ใกล้ชิดกับฮุนเซนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับว่าเรื่องของธุรกรรมออนไลน์ cybercrime นะครับอาชญากรรมออนไลน์ทางเทคโนโลยีเนี่ยลิงก์ไปถึงฮุนเซน แน่นอนเฉินจื้อก็เป็นนักธุรกิจจีนนะครับที่ไปทำธุรกิจในกัมพูชา4 คนนี้แหละครับที่ถูกทางปปง.นะครับมีคำสั่งยึดทรัพย์ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก็หมื่นกว่าล้านนะครับ คุณเบนสมิธเนี่ยโอ้โหเป็นข่าวใหญ่ตลอดช่วงที่ผ่านมาเพราะว่ามี connection ทั้งในกัมพูชานะครับแล้วก็ในไทยแต่ว่า connection จะระดับไหนนะครับนายกอนุทินก็บอกก็รู้จักแต่ว่าไม่ได้ มีความใกล้ชิดอะไร แล้วก็อย่ามาได้ดูหมิ่นรัฐบาลที่ว่าไม่กล้าปราบปรามนะครับถ้าใครเข้ามา มีส่วนเกี่ยวข้องมีหลักฐานชัดเจนเนี่ยก็ต้องเล่นงานนะครับ You know me a little go นะครับก็ติดตามกันต่อครับว่าเรื่องนี้ หลังจากที่ทางปปง.มีมาตรการยึดทรัพย์ไปแล้วนะครับจากนี้ไปนี่จะไปพัวพันถึงใครยังไงครับคุณบุญยอด
ผู้ชมของเราก็อารมณ์ขันนะฮะบอกว่าคุณ ทีวดาโทนี่เนี่ยบอกว่าเหมือนกับคำว่า no car no nation นะพี่ พี่เข้าใจคำว่า no car no nation ไหม ไม่มีรถไม่มีชาติ
อ๋อไม่มีรถไม่มีชาติ
เห็นไหมไม่มีรถไม่มีชาติหรือ Two Car Garden รถสองคัน
สวนจันทร์
สวนกันสวน
อ๋อ Two Car Garden นะ
Two Car Garden
คืออันนี้ต้องคุยกับคนไทยด้วยกันนะถึงเข้าใจนะครับ ไปคุยกับฝรั่งนี่มึนแน่นอน
Go so big
นี่อันนี้เป็นศัพท์ที่เราใช้กันบ่อยนะ
Go so big แล้วเนี่ยอย่านะใช่
อันนี้เป็นศัพท์ที่ฝรั่งฟังก็รู้เรื่อง
รู้ไหม
รู้ go so big ก็รู้ว่าเอ้ยไปกันใหญ่แล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะก็พอรู้เรื่องแต่ว่า
แต่ภาษาอังกฤษเขาจะไม่ใช้คำนี้ใช่ไหมถ้ามันไปกันใหญ่เนี่ยภาษาอังกฤษ
ไม่ได้ใช้คำนี้หรืออย่างว่าโดยเฉพาะไอ้ล่าสุดเนี่ยผมว่ามันจะเป็นคำที่คนไทยจะไปใช้กันเยอะนะ You know me a little go <laughs> ผมฟังแล้วผมยังฮาเลยครับบอกว่านะ นายกก็มีมุกครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของจากคลิปภาพนะครับภาพที่เปิดเผยโดยผู้สื่อข่าวของผู้จัดการและในนั้นเนี่ยแต่ว่าคนพูดถึงบิ๊กแดงน้อย ก็จะไปโฟกัสในส่วนของนายกอนุทินเป็นหลักนะครับบิ๊กแดงเองก็ ตอนช่วงนั้นเนี่ยถือว่าเป็น อยู่ในเตรียมทหารรุ่น 20 ด้วย แล้วก็เป็นนายทหารที่บิ๊กตู่เนี่ยครับ ให้ความไว้วางใจอย่างมากวางตัวเป็นผบ.พลหนึ่งก่อนการยึดอำนาจเดือนพฤษภาคมปี 67 ผมเข้าใจว่ารูปนี้น่าจะก่อนการยึดอำนาจนะครับ เพราะว่าไม่งั้นนี่บรรยากาศคงไม่ชิวๆแบบนี้เพราะว่าหลังยึดอำนาจปี 67 นี่บิ๊กแดงนี่ไม่น่าจะ เดินสายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็น ในส่วนของภาพเมื่อวานนะครับก็เลยนายกก็ชี้แจงบิ๊กแดงก็ ชี้แจงเช่นกันมีกราฟิกของบิ๊กแดงไหม ถ้ามีเอาขึ้นไหมดูรู้สึกทางแนวหน้าก็ทำกราฟิกในส่วนนี้ไว้แล้วก็ชี้แจงเหมือนคล้ายๆกับทางนายกอนุทินเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ว่าไม่ได้ มีส่วน สนิทสนมอะไรเนี่ยครับก็บอกว่าบิ๊กแดงบอกนี่ครับว่าเป็นภาพปี 57 เรียนหลักสูตรวปอ.นะครับและไปดูงานที่สิงคโปร์เพื่อแนะนำให้รู้จักเบนสมิธ เป็นนักธุรกิจมารับประทานอาหาร จำได้ว่านายอนุทินพูดตอนนั้นว่าอเมริกันแชร์ ไม่มีใครเลี้ยงนะครับ แล้วก็เป็นรูปงานแต่งงานของลูกสาว และคนมาร่วมงานเยอะไม่ได้สนิทหรือคบหากับนายเบนสมิธ รู้จักกันแบบ ผิวเผินนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เดี๋ยวผมโยนเข้าไปในถังเป๊ปซี่เนาะเผื่อว่าได้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ บิ๊กแดงนะครับซึ่งก็คุณสรยุทธ์ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับ แต่ว่าในคอเนี่ยถ้าดูยศภาพนะครับ เป็น3ดาวก็คือเป็นยศพลโทนะครับก็น่าจะเป็นช่วงที่เป็นแม่ทัพแต่ว่าภาพในรูปเนี่ย มันเป็นช่วงที่เป็นผบ.พล1อันนี้ครับ เป็นกราฟิกที่ทางแนวหน้าเราทำขึ้นก็มีนักข่าวครับคุณสรยุทธ์นะครับก็มีการ ส่งข้อความชี้แจง หลังจากที่นักข่าวสอบถามเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ของสื่อนะครับเพราะคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาเนี่ย ก็ตรวจสอบก็เลยมีความเห็นก็ได้เป็นมุมข่าวอีกด้านหนึ่งนะครับหลังจากที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาครับคุณบุญยอด
ครับใช่ครับโอเคก็10 ปีที่แล้วนะครับหน้าตาคนก็เปลี่ยนไปก็ชัดเจนแล้วว่ามันไม่ใช่ภาพในปัจจุบันแน่นอนนะฮะ